คำถามของเขาก็คือเขาบอกว่าสบู่นะครับทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากขนาด3คูณ5คูณ8ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับหน่วยของปริมาตรเนาะบรรจุอยู่ในกล่องครับทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากขนาดใหญ่กว่าก็คือ12คูณ15คูณ13ลูกบาศก์เซนติเมตรถามว่าจะมากที่สุดกี่ก้อนหมายถึงว่าสบู่ตัวนี้ครับจะมาบรรจุอยู่ในกล่องใหญ่ๆกล่องนี้ได้มากที่สุดกี่ก้อนนั่นเอง คุณครูมีวิธีคิดยังไงข้อนี้ผมให้1นาที คุณครูวิธีการหาข้อนี้ก็คือเราจะต้องหาปริมาตรของทั้ง2ตัวใช่ไหมครับนั่นคือหาปริมาตรของก้อนเล็ก อันนี้มันต้องเล็กกว่าอยู่แล้วแหละดูจากตัวเลขต้องก้อนเล็กกว่าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เราก็หาปริมาตรก้อนใหญ่ เนาะหาปริมาตรก้อนใหญ่หาได้เท่าไหร่ เราก็เอาก้อนใหญ่ตั้งแล้วเราก็จะเอาก้อนเล็กเป็นตัวหารถูกไหมครับเพราะฉะนั้นข้อนี้คุณครูพิจารณาไปพร้อมๆกับผมถ้าอย่างนั้นถ้าเราจะเอา2ก้อนนี้มาหารกัน ใช่ไหมครับ เราก็ไม่ต้องไปคิดเลขให้เสียเวลาก็ได้แปลว่าอะไรแปลว่าคุณครูเอาตัวเลขที่เขาเขียนมาเนี่ยครับมาตั้งเลยโดยที่คุณครูไม่ต้องไปคิดเลขนะหมายถึงว่าคุณครูไม่ต้องไปตั้งคิดเลขของใครของมันเป็นวงใครวงมันแล้วจับมาหารครูจะเสียเวลาคุณครูเอาตัวเลขที่มีตัวนี้มาตั้งเขียนแบบนี้เลยนะครับแล้วคุณครูก็อันไหนตัดทอนได้คุณครูก็ทำการจึกกระดึมขึ้นอซิดิเฮบาบากันไปได้เลยเนาะข้อนี้วิธีการนะครับเห็นแล้วมันมันมือเหลือเกินว่าอยากจะตัดคุณครูเห็นไหมครับ5 1เป็น5 5 3 15ผมตัดไปแล้ว1ตำแหน่ง ต่อไป 3ผมเอาไปตัดกับเลข12ได้ไหมครับ3 1เป็น3 3 4 12ตรงนี้ผลลัพธ์เป็น1เขียนไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะหายไปเฉยๆ จากนั้น4นะครับผมยังไม่มันมือเท่าไหร่ผมเอา4ตัดต่อ4 1เป็น4 4ตัด8ผลลัพธ์คือได้2สรุปเลขข้างบนตอนนี้นะครับผมจะเห็นว่ามันมีแค่1คูณ3คูณ13ข้างล่างคุณครูจะเห็นว่ามันมี1คูณ1คูณ2ประมาณนี้นะครับที่เราตัดทอนกันไปเรื่อยๆ ตัดกันไปเสร็จปุ๊บคุณครูจะเห็นว่าคำตอบของเราตรงนี้มันจะได้เป็นเอา1คูณ3คูณ13ผลลัพธ์จะออกมาเป็นเท่าไหร่ครับ39นะได้39นะครับได้39แล้วก็ พอเป็น39เดี๋ยวเขียนสวยๆก่อนเนาะ39หาร239หาร2ครับคุณครูครับ39หาร2ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่คุณครูเอ๋ย 19.5 เนาะคุณครูครับ ได้ 19.5 19.5 โอเคครับ 19.5 แปลว่าจุด5เราจะปัดขึ้นได้ไหมคุณครูในเมื่อปริมาตรของกล่องมันมีแค่นี้ ปริมาตรของกล่องมีแค่นี้เขาถามว่าได้มากสุดกี่ก้อนแปลว่า ในช้อยมันไม่มี10คือมันปัดขึ้นไม่ได้เนื่องจากว่าตัวเลขมันใส่ได้แค่นี้แปลว่ามันใส่ได้แค่19ก้อนครึ่งถูกไหมครับแปลว่าอีกครึ่งหนึ่งเราไม่นับแต่ทีนี้ในเมื่อโจทย์ข้อนี้มันไม่มีช้อย19จริงๆคุณครูก็ต้องไปตอบข้อไหนเอ่ย เพราะว่าข้อนี้เจตนาของเขาให้คุณครูวิเคราะห์ว่าได้มากที่สุดกี่ก้อนพอดีข้อนี้19ไม่โผล่ขึ้นมาทำให้คุณครูอาจจะสับสนนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ18นะครับครูครับใส่เข้าไป18เพราะว่า20ใส่ไม่ได้ก็ต้องลดลงเป็นช้อยที่เหลือมากที่สุดในนี้นะครับเนาะ